สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวไฟปักสนามโซล่าเซลล์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นทรงกรวยนะครับเป็นทรงกรวยก่อนหน้านี้เราเคยขาย body นี้ไปแล้วนะครับแต่เป็นแสงขาวตอนนี้เรามีจำหน่ายเป็นแสงเหลืองวอร์มไว้แล้วนะครับตัวเม็ดหลอดนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ด้านในนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้สวยมากๆเพราะว่าตัวหลอดเขาเป็นประกายนะครับแล้วก็ให้แสงออกเหลืองวอร์มไว้นะครับสว่างนะครับโดยรอบเนี่ยดูจากในด้วยสายตานะครับกะด้วยสายตาประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับแล้วก็ความสูงของเขานะครับจะมีส่วนของตัวหัวตัวท่อนสองท่อนแล้วก็ตัวขาปักสนามตัวนี้เราไปปักสนามได้เลยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับ รวมทั้งท่อนเนี่ยนะครับสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ระหว่างท่อนเนี่ยเราจะหมุนเป็นเกลียวเป็นเกลียวข้อต่อนะครับใช้งานประกอบง่ายมากๆนะครับแล้วก็ส่วนหัวเนี่ยเราจะใช้การจิ้มนะครับจิ้มเปิดจะมีส่วนหัวอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเราดึงตัวจุกยางตรงนี้ออกนะครับเขาจะเขียนไว้ว่า on off นะครับแล้วเราก็เอาตัว เหล็กแหลมนะครับหรือว่าพวกไขควงก็ได้นะครับมาจิ้มเปิดได้เลยเสร็จแล้วก็ใส่ตัวจุกยางตัวนี้ปิดคืนกลับเข้าไปนะครับผม ดูเขาจะแคบนิดนึงนะครับผมใช้มือเดียวจะกดยากหน่อย ประมาณนี้นะครับอ่าโอเค ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเคลือบด้วยตัวกระจกนะครับตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือตัวงานนะครับถ้าใครกำลังมองหาไฟปักสนามที่งานดีนะครับคุณภาพดีนะครับสังเกตได้ด้วยสายตานะครับก็คือตัวงานเนี่ยจะดีกว่าพวกไฟปักสนามโซลาร์เซลล์รุ่นอื่นๆเยอะมากนะครับเนี่ยผมมาปักข้างๆกับตัว ตัวนี้เป็นตัว test นะครับผมสั่งมา ไม่ได้มาจำหน่ายนะครับเอามา test เทียบกันเนี่ยงานคนละเรื่องเลยนะครับพลาสติกเนี่ยใช้ไปนานๆพวกนี้ก็จะเกิดพวกคราบขี้เกลือนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกเป็นพลาสติกกรอบนะครับตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ฟังเสียงนะครับ นะครับ งานคนละเรื่องแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัว แบตเตอรี่นะครับตัว control นะครับใช้งานได้ทนกว่ามากนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ สามารถเคลื่อนย้ายนะครับนำไปปักในจุดที่แสงแดดส่องถึงนะครับแล้วก็ตอนคืนท้องฟ้ามืดนะครับไฟเขาจะติดเองนะครับปักลงไปลึกๆได้เลยนะครับ ลองดูแสงนะครับประมาณนี้นะครับ เอาไปส่องสวนนะครับ ปักตามทางก็ได้นะครับเพิ่มความสว่างนะครับ ตัวนี้เนี่ย ให้อารมณ์โมเดิร์นนะครับตัวโคมเขาเข้าได้กับบ้านทุกหลังนะครับเพราะว่าตัวทรงเนี่ยเป็นทรงกรวยนะครับแสงเขาเนี่ยเป็นแสง ประกายนะครับหรูหรา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมเน้นย้ำตัวนี้เน้นในเรื่องวัสดุนะครับ ซึ่งตัววัสดุเนี่ย ดูดีมากนะครับ แล้วก็ เรื่องชั่วโมงการทำงานผม test ใช้เอง และก่อนหน้านี้เป็น body สีขาวเนี่ยอยู่ได้ถึงเช้าเลยนะครับ ถ้าเกิดรับแดดทั้งวัน นะครับ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเจ้าตัวไฟปักสนามครับโซลาร์เซลล์ทรงกรวยนะครับ ตัวนี้เป็นแสงเหลืองวอมไวท์เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าลูกค้าถามหาเยอะมากนะครับ ตอนนี้เรานำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไฟปักสนามโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นทรงกรวยนะครับ วัสดุโดยรวมของตัวนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งอันนะครับ ตัวเฟรมนะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับ อายุการใช้งานยาวนานแน่นอน แบตเตอรี่ถูก built-in อยู่บนหัวโคม พร้อมตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับ เป็นแผงตัดสี่เหลี่ยมขนาดพอดีกับตัว body หัวโคมเลยนะครับผม แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองไฟด้านในในการชาร์จพลังงานในตอนกลางวันนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นไฟส่องสว่างในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับผม ตัว body ของเขานะครับเป็นเฟรมใสนะครับ เป็นพลาสติก อย่างดีนะครับ พลาสติกหนาแล้วก็ทนแดดทนฝนนะครับ เหลืองช้านะครับผม ประกอบกับตัวเฟรมที่เขาเป็นอลูมิเนียมตรงนี้เนี่ย เลยทำให้ตัว ไฟปักสนามรุ่นนี้เนี่ยดูมีราคาแล้วก็ดูแข็งแรงกว่ารุ่นอื่นๆมากนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเวลาเปิดใช้งานนะครับ จะมีจุกยางด้านบนนะครับ บริเวณหัวโคมเขียนว่า on off นะครับ ให้ลูกค้าเอาจุกยางตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะมีตัว เหล็กจิ้มตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กหกเหลี่ยมนะครับ ตัวเหล็กจิ้มตรงนี้เนี่ยเราจะเอามาจิ้มเปิดบริเวณหัวโคมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มเปิดให้ดูนะครับ จริงๆลูกค้าแกะออกมาจากพลาสติกก่อนได้นะครับ ผมจะลองจิ้มดู ปุ๊บ จิ้มได้ไหมเอ่ย อ่า จิ้มเปิดแบบนี้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาจุกยางปิดได้เลย นะครับ ปิดแบบนี้แล้วก็ประกอบกับตัวขาปักนะครับ ตัวไฟเขาจะติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับ หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งไฟก็จะเริ่มติดเองแล้วนะครับ ถัดจากตัวส่วนหัวโคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆที่จะได้รับนะครับ เดี๋ยวผมคว่ำแผงให้ดูนะครับ ตัวแผงมืดนะครับ ไฟเขาก็จะเริ่มติดอัตโนมัติทันทีนะครับ แผงต้องมืดสนิทถึงระดับหนึ่งนะครับ ไฟก็จะติดแบบนี้ ตัวนี้เป็นแสงสีขาวนะครับ ถัดมาครับวัสดุที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ มีท่อนแบบนี้นะครับ ความสูงเท่ากันนะครับ เป็นตัวโลหะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราจะมีตัวเชื่อมระหว่างสองท่อนนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เป็นโลหะนะครับ เราหมุนข้อต่อต่อกันได้เลยครับ เขาจะมีตัวเกลียวอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ เป็นการออกแบบที่แก้ปัญหาตัวไฟปักสนามที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ พลาสติกกรอบใช้ไปนานๆนะครับ ตัวพลาสติกก็จะ แตกหักง่ายนะครับแล้วก็อายุการใช้งานไม่ทนทานยาวนานเมื่อถึงอายุที่เราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ปรากฏว่าตัววัสดุเสียไปหมดแล้วนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยใช้งานยาวนานหลายปีแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ maintenance ได้อีกด้วยนะครับหลังจากที่เราต่อสองท่อนตัวนี้เรียบร้อยพร้อมตัวข้อต่อตรงกลางนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนขาปักสนามเป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะครับเอาไว้ปักลงบนสนามนะครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับพอเราปักลงไปเนี่ยตัวไฟก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะ ยึดได้แข็งแรงมากเพราะว่าตัวนี้เป็นเกลียวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับหมุนเข้าไปได้เลยนะครับผม ทั้งสองด้านนะครับเขาจะเป็นเกลียวขนาดเท่าๆกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูปึ๊บ หมุนให้ตรงแล้วก็ หมุนให้สุดนะครับผม พอเราได้ในลักษณะนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาสวมกับตัว body หัวโคมนะครับทรงนี้จะเป็นทรงคลาสสิกนะครับที่นิยมใช้เพราะว่าตัว body เขาดู เป็นทรงค่อนข้าง modern นะครับแล้วก็เป็นทรงที่นิยมใช้นะครับโดยทั่วไปสังเกตว่าพอผมประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยหงายตัวแผงขึ้นมานะครับพอแผงเขาเจอแสงไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์แสงไฟบ้านนะครับที่สว่างถึงระดับหนึ่งไฟเขาก็จะตัดระบบเพื่อชาร์จพลังงานนะครับไฟเขาจะติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดถึงระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอากล่อง ตัวนี้นะครับปิดแผงให้ดูนะครับปึ๊บ พอเขามืดถึงระดับหนึ่ง โดยปกติก็ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งไฟก็จะติดแบบนี้เองทุกวันนะครับไฟเขาก็จะส่องบริเวณโดยรอบนะครับผมอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมวัดความสูงให้ดูครับหลังจากลูกค้าใช้งานประกอบเสร็จแล้วเนี่ย จะได้ความสูงประมาณนะครับถ้าเกิดรวมขาปักสนามนะครับจะอยู่ที่นะครับประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่ถ้าเกิดเรานับจากตัวขาปักที่ปักลงไปบนสนามหญ้านะครับก็จะ หายไปหน่อยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าความสูงอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ตัวแสงเนี่ยสว่างตกแต่งใช้ได้ในระดับหนึ่งเหมาะตกแต่งสวนสาธารณะนะครับสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นรีสอร์ทโรงแรมก็เหมาะมากๆเพราะว่าไม่ต้องเดินสายไฟไฟเปิดติดเองทุกวันแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไฟสักบาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจตัวไฟปักสนามโซลาร์เซลล์ทรงกรวยนะครับแสงขาวตัวนี้นะครับตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานแบบนี้นะครับสามารถติดต่อทางร้าน xmlsolar ได้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ชอบ ไฟโซล่าเซลล์นะครับอย่าลืมกดติดตาม channel ของเรานะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆมีรีวิวเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะไปปักสนามแล้วก็จะรีวิวแสงจริงให้ดูอีกรอบนึงท้ายคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตาม channel ของเราด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
สำหรับงานนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจติดตั้งไฟโซล่าเซลล์นะครับก็สามารถส่งรูปภาพนะครับบริเวณที่ลูกค้าต้องการติดตั้งนะครับรอบๆตัวบ้านส่งมาที่ทีมงานได้เลยนะครับ add ไลน์นะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับส่งรูปหน้างานให้เราแนะนำได้แล้วก็เรามีทีมติดตั้งทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ทางร้าน xmlsolar ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ